ทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูความลับใต้ท้องทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นชุดอลิสนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็ จะไปที่ harbor เลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเนี่ยใช้ jetpack นะคะแล้วเราก็บินไปเรื่อยๆเลยค่ะ บินไปแบบ นี้เลยนะคะก็จะ เห็นว่ามันจะห่างออกจาก เมืองซากุระของเรามาเยอะแล้วนะคะนี่ ใต้ท้องทะเลพวกนี้นะคะทุกคนเคยสงสัยไหมว่ามันจะมีของอยู่นะ มันจะเป็นเหมือนเมืองใต้ท้องทะเลอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูนะคะ เราจะทำให้ตัวใหญ่ก่อนนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าถึงยังทุกคนถึงแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่มันก็จะเป็นแบบเมืองอย่างนี้เลยนะคะแต่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะนอกจากจะขี่จักรยานเข้าไปนะคะแต่เราเนี่ยยังไม่อยากเข้าไปนะเลยจะพาดูรอบๆแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้จะมีการหลุดนิดนึงนะคะ หลุดนิดหน่อยนะ ออกมาได้แล้วค่ะ มันจะเป็นเมืองคล้ายๆกับเมืองบาดาลอะไรพวกนั้นก็ได้นะ เรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะพอมาอย่างนี้นะคะจะเห็นว่ามีบ้านอยู่นะทุกคนเป็นแบบสีขาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับทางเข้าอยู่นะ เราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะหลุดอีกแล้ว นี่นะคะทุกคน จะเป็นบ้านหลายหลังแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราเข้ามาทีไรเราก็จะหลุดตลอดเลยนะทุกคน แล้วนี่ก็คือความลับใต้น้ำของเรานะคะ ก็จะมีเมืองอยู่นั่นเองนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปของพิมพ์นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้พิมพ์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ